กลับมาช่วงที่2รายการนะครับคุณกุย
มา อย่าลืมนะไปเดินกัน
ครับ
ช่วงแรกนี่โหเป็นสาระมากเลยพูดถึงบอลยูโรบรรยากาศ
ฮะอังกฤษเหรอพอดี
เออ
เห็นเสื้อผมพอดีไงใช่ไหม
ใช่ตกลงนี่180จริงเหรอ
อะไรนะ
180จริงเหรอ
ไม่รู้น้อง
และถ้
ของเพื่อนผมมันซื้อมาให้อันมันไปซื้อแถวสะพานพุทธอะไรไม่รู้แต่นานแล้วนะ
าดูในทีวีอ่ะเวลาเขาซูมไปที่แฟนบอลอ่ะชุดเสื้อตัวนี้เยอะมาก
แต่มันสวยนะชุดนี้มัน
ผมเห็นตัว มันคลาสสิกไงอย่างที่คุณกุยบอกใช่ไหมมันคลาสสิก
คลาสสิกดีนะ
อันนี้คลาสสิกตลอดกาลเลยอะ
แต่แฟนอังกฤษผมเห็นใส่ เนอะ
ออกแบบดีมาก
มัน
แล้ว
ออกแบบสวยด้วย
ดูชุดยุคปัจจุบันเนี่ยเหมือนชุดนอนไงไม่รู้ว่า
แอดไมรอนมันไม่มีแล้วมั้งพี่ใช่ไหมมันไม่
เหมือนเสื้อนอน ไม่มีแล้วไม่ค่อยเห็นแล้ว
ค่อยเห็นละ
และอย่างเสื้อทีมชาติอังกฤษทีมชาติฝรั่งเศสและมีอีกทีมโปรตุเกส
ครับ อ่าฮะ
อ่า
มัน pattern เดียวกันนะ
ฮะ
แล้วมันเปลี่ยนสีคือเนี่ยจะมี
อ๋อที่ว่าแขนเสื้อ
เป็นแขนเสื้อแล้วก็คอ
แขนเสื้อสีคล้ายๆกับอืม
แล้วก็เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง
ครับ
คือสรุปแล้ว
อืม
ไม่ต้องจ้างดีไซเนอร์ไม่ต้องอะไรเลย
เออ
ออกทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนสีเอา
ไม่ แต่ก่อนเนี่ยสมมุติว่าไปใช้ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยเขาก็ออกแบบไม่เหมือนกันใช่ไหม
เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไงคุณกุย
เฉพาะตัวเลยใช่ไหมพี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้
ใช่
มันทรงเดียวกันเลยอ่ะใช่ไหม
เอาง่ายๆปี 2006 ย้อนไปเมื่อปี
แบบ อ่า
2006 ผมไปเปิดตัวเสื้อนะที่กรุง
ครับ
อือฮึ
เบอร์ลิน
อ่าฮะ
ก่อนฟุตบอลโลกที่เยอรมันจะเริ่มขึ้นผมได้รับเชิญไปเปิดตัวเสื้อแข่ง
เยอรมัน ครับ ครับ
นะฮะของ ไนกี้
ไนกี้อ่า
มีเกาหลีใต้มี
อ่า
ทีมที่เป็นของไนกี้
ครับ
ครับ
อย่างบราซิลก็เป็นของไนกี้
อ่า
อืม
เม็กซิโกของไนกี้เขาจะมีเอกลักษณ์ของเฉพาะประเทศเขา
เออ
ไม่ใช่ไม่ได้เปลี่ยนแค่สีด้วยหมายถึงว่าลาย
ไม่ใช่แค่สี อันนี้จะเป็นลวดลายแบบอัสเตกาของเม็กซิโก
ลวดลาย อ่า
อะไรเงี้ยหรือ
ใช่ไหม
อืม
เกาหลีเขาก็จะเป็นแบบ
โอ้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวนี้แบบ
จีนๆหน่อยอ่ะเกาหลีก็จะมีลายแบบอย่างนั้นอะอะไรประมาณนั้นผมอธิบายไม่ถูกไงคือ
อืมอืมอืม อ่าอ่า เดี๋ยวนี้นี่คือลาย ลายยืนพื้นเลยแล้วก็เปลี่ยนแค่สีเอา
ขี้เกียจไง
เออเห็นไหม
ขี้เกียจแล้วก็เปลี่ยนสีเอา
อืม
อืม
มีอะไรฝากไหม มีอะไรฝากให้เขาไหมฮะ
เอาอีกแล้ว
เหมือนล้อสัน
เบรกแรกของฮอตสั้นแล้วนะ นี่ มีเงินเหลือเฟือเยอะแยะเนี่ยก็หัดจ้างคนเลยวะ ไม่ใช่เอาออกแบบเยอะอย่างนี้โอ้โหไม่มีสปิริตอ่ะ แฟนบอลก็อยากใส่เสื้อหลากหลายหน่อยอย่าควายอย่าควาย
นี่ล่าสุดคุณกุยเสื้อทีมชาติไทยครบรอบ100 ปีเห็นไหม
โอ้ เห็น
เห็นไหม
อะไร
เป็นสีแดงขาวใช่ไหมแล้วก็
ขาวแดงขาวแดง
ใช่สวยสวยโอ้นี่คลาสสิก
เป็นตาผ้ามงกุฎ
คลาสสิกไหม
ใช่ไหม
สวยงามสวยงาม
หายากมากคือ
หายาก
มันต้องสั่งจองก่อนแล้วก็ต้องไปรอคิวใช่ไหม
ใช่ ครับ
ครับ
พอเขาเปิดขายถูคิวไม่ถึงก็ อดเลย
อด
มีปัญหาด้วยเขาบอกว่าไม่ให้จองแต่พอถึงเวลาไอ้ตัวนี้มันค้างอยู่ตรงนี้เขาบอกคนนี้จองแล้วเป็นมาได้ไงอ่ะมี
อ่าอ่าอ่า จองไว้แล้วอ่าอ่า
ปรากฏ
ปัญหา
ปรากฏยังไงฮะ
อีกยี่ห้อนึงคู่แข่ง
<laughs> ใช่
ฉวยโอกาสเลย
ครับ
ลายเดียวกันเลย
ลายเดียวกันเปลี่ยนตรงไอ้ตรงตาเป็นทีมชาติไทยเป็นธงไตรรงค์
ใช้ธงเป็นธงไตรรงค์
ฮะ
ตัวละ199โอ้โหขายดีไม่ได้รับเทท่า
ก็ทำกันอย่างนี้เลย
ที่นี่ประเทศไทยไง
แล้วผม เป็นเพื่อนเฟซบุ๊กกับแกนสปอร์ตไงโอ้ด่าเละ
แล้วเป็น
ด่าแบบว่าทุเรศไม่มียางอายไม่มีมารยาท
แล้วก็เป็นแบบโอ้โห
โอ้โห
แล้วคู่แข่งกันโดยตรงเลยทำ
คือแกนสปอร์ต
เอา
กันอย่างนี้
กันแล้วทำไมเขาทำได้รู้ไหมฮะ
เขารอผลิตล็อตสอง
เออทำไมอ่ะพี่
คือผมไปสืบมาเขาผลิตมาก่อน
ลายเนี้ยเหรออ๋อของเจ้าเจ้า
ลายนี้ผลิตมาก่อนตั้งแต่ยุคดรีมทีม
อ๋อ
ตั้งแต่ครบรอบแบบ90 ปีอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมีวางขายอยู่แล้วด้วย
มันไม่มีวางขายแล้วคุณกุยแต่ว่าเขาเคยทำมาก่อนให้ทีมชาติไทยในวาระครบรอบ85
อ๋ออ๋อ
อ๋อแบบก็อาจจะยังอยู่
ปีอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปทำไม
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
แล้วขายดีก็
แล้วขายเลย
เพราะว่ามีของไง
ไม่แล้วคนไทยเราก็ไม่
แล้วขายถูกด้วยไม่ใช่อะไร
คนไอคนซื้อมันก็ไม่ได้คิดว่าเออจะเป็นของใครของมันจะถูกต้องหรือเปล่าใช่ไง
คือจริงๆถ้าคนซื้อมีความคิดอ่ะ ถ้ามีเขาเรียกว่าถ้ามีวิจารณญาณมีคุณธรรมหน่อยเอาพูดตรง
อ่าอ่า เออก็
เออใช่
มันต้องไม่ซื้อเพราะว่าอย่างนี้มันผิดมารยาทจริงๆขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วผมไปดูในเฟซบุ๊กของเขาในแฟนเพจของเขาของอีกยี่ห้อหนึ่งไง
ถูก ปรากฏ เออ ครับ
อ่าอ่า
ที่เขาผลิตแบบว่ามาฉวยโอกาสอ่ะ
อ่าอ่า ออกมาหมดอ่า
เออ
เรากำลังผลิตล็อตที่2อยู่แฟนบอลรอหน่อย แล้วก็ลงรูปเลยไหมฮะคนมุงอยู่ในกระบะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ร้อยปี
โอ้โห ไม่ต้องประเทศชาติเราไม่ต้องอะไรกันแล้วนึก
ร้อยปี
อย่างนี้
อยากจะทำแล้วก็ทำ
ไอคนที่เขาลิขสิทธิ์ถูกต้องแต่แรกนี่เซ็งเลย
เออ เซ็งนะ โอ
คือถ้าสัง้เกตดีๆคนไทยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ
ใช่
คือถ้าอะไรดีขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
คนจะแห่ไปแล้วก็ไปทำตามโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องคิด
ตาม ทำตามใช่
ไม่ต้อง
อืม
ถูกต้อง
คิดอะไรเลย
ถูกต้องถูกต้อง
นะสมัยก่อนอย่างเงี้ยพี่สาวผมก็ทำ
อืม
เทียนนะเขาทำเทียนแบบว่าทำเทียนเป็นของแต่งบ้านไม่ใช่เทียน
ครับ อืม
อืม
แบบว่าเอาไว้บูชานะ
อืม
ครับ
เอาเป็นเหมือนของแต่งบ้านเป็นเทียนแบบว่าทำเป็นรูปนั่นรูปนี่อย่างเงี้ย
สวยๆ อืม
ครับ
พี่สาวผมเนี่ยเจ้าแรกๆของเมืองไทย
เจ้าแรกโอ้
ครับ
หลังจากนั้นร้องห่มร้องไห้กับแม่ใหญ่เลย
ทำไมฮะ
จะรู้จักมีทุกร้านเลย เพราะเห็นขายดี
แล้วขึ้น แล้วขึ้นป้ายด้วยแบบว่าเจ้าแรกอะไรแบบนี้นะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างนินา
อืม
เนี่ยผมมีลูกไงนินาเขาจะทำพวกหมูฝอย
ครับ อ่าอ่า
อืม
อะไรพวกนี้หมูฝอยเขาทำเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กอ่ะ
อืม
ครับ
ผมก็ไปอุดหนุนเขาประจำบอกนินาเดี๋ยว
อืม
อืม
สั่งให้น้องหน่อยนินาเขาจะเอาพี่จอมเอาพี่บัวไปก่อนนู่นงี้ใช่ไหม
ครับ
อืม
เขาน่ารัก
อืม
ล่าสุดนินาบอกอยากกระโดดถีบหน้าคนขึ้น Facebook เลย
อืม
อารมณ์เสียอยากทำร้ายอยากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมทำไมพี่
ผมไปถามพี่แจ๊กกี้พี่แจ๊กกี้อะไรบอกนี่ไงโดนปลอมหมดเลย
เหมือน อืมอืมอืม
โอ้โห
ที่เขาทำเนี่ยคืออะไรที่มันดีขึ้นมาปุ๊บโดนปลอมไหม นี่น่ะบอกว่าแม้แต่โลโก้มันยังก๊อป
เออ
เออ
ก๊อปแม้แต่โลโก้อ่ะ
โอ้โห
นั่นไง
คือเขาชื่อยี่ห้ออันนี้พูดเลยชื่อยี่ห้อมันชี่เผื่อใครไปดูแล้วไปอุดหนุนเขา
ครับ อันนี้เพราะว่าเขาทำเจ้าแรก
ครับ
อ่ะเราแรกอันนี้ก็ไปทำตามเลยเป็นมันโชมันอะไรก็ว่ามา
เออ โอ้
หน้าด้านอ่ะ หน้าด้านสุด
แต่
ๆครับ
ฮะ
คนซื้อ
ก็ซื้อก็เขาก็
คนซื้อไม่รู้
เออ
ไปดั้มราคามามั่งอะไรมั่ง
อ่ะ ไม่รู้
เซ็งเรื่องนี้นะ
เหมือนหนังเรื่องฉลุยไงพี่ใช่ไหมที่ทำขนมครกเจ็ดสีอ่ะ
อืม ใช่ไง
แล้วพอขายดีก็คนออกมาทำกันเยอะแล้วก็ติดป้ายว่าเจ้าแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ก็เหมือนกันคนไทยเป็นอย่างนี้
อืม
นะหรืออย่างเอาพูดตรงร้านสะดวกซื้อเห็นไหม
ครับ
ครับ
ล่าสุดมีข้าวปิ่นโต
เออ
แล้วผมคิดเนี่ย
เออใช่ใช่
จะเอาให้มันตายกันไปหมดเลยคือแบบไอ้ชาวบ้านร้านชำร้านตลาดเนี่ย
อืม ใช่ไม่ต้องมีอะไรละอันนี้ครบ
ว่าแล้ว
เอาแบบ
ทุกอย่าง
ก็ไปซื้อมาซะ
โอ้โห ผมพูดตรงนะ
จัดมาชุดหนึ่ง
ฮะ
ก็เขาเรียนร้านสะดวกซื้อแล้วกัน
อืม
เอาปลาช่อนมาด้วยปลาช่อนสดๆอ่ะ ที่อยู่ในเวลาไปตลาดอ่ะมันจะอยู่ในอ่างอยู่ในกระมังอ่ะ
อ๋อกะละมัง อ๋อแล้วก็มีตะข่าย
โอ้เดี๋ยวอาจจะมี
เอาปลาช่อนปลาไหลมาด้วยเอามาด้วย
เดี๋ยวมีนะ เออ อืม
นะแล้วก็ หลังข้างๆเคาน์เตอร์เนี่ย เอาเตามาเลยเอากระทะมา
เออ
อาหารตามสั่งเลย
เออ
ไม่ต้องอะไรแล้ว
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
อืม
อะไรเงี้ยโจ๊กเอาให้หมดเอาครบวงจร
เออเดี๋ยวนี้ ไว้พี่เดี๋ยวนี้
ใช่ไง
ฮะ
บางสาขามีแล้วนะ
นี่เอาไม่เหรอ
มีแต่ไม่ได้มีปลาช่อนแต่ว่าหมายถึงว่า
เอาไม่มีปลาช่อนนะ
เหมือนลักษณะเหมือนตามสั่งเนี่ยมีแล้วนะมีเคาน์เตอร์นะมีนะ เดี๋ยวนี้ครบนะพี่เข้าไปนี่ได้ครบทุกอย่างจริงนะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มีอาหารปิ่นโตแล้วด้วย
เอาง่ายๆก็
ครับ
บริจาคเงินช่วยสมาคมยังได้เลย นะแล้วเดี๋ยวมีเติมเงินในนี่อีกซื้อตั๋วบอลทีมชาติ
มีทุกอย่างจริงนะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วนี่เดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าแล้วนี่ใช่ไหมเปลี่ยนเจ้า
ก็น่าเนี่ยแหละ เปลี่ยนเจ้า เอาง่ายๆผมได้ข่าวมาเสื้อ
ครับ
ครับ
ก็จะเปลี่ยนยี่ห้อ
อืม
อ้าวเหรออ๋อ
ก็จะเปลี่ยนยี่ห้ออีกเพราะพูดง่ายว่า เขาจะเรียกว่าเอากันให้ตายกันไปข้างท่านสมัครครับเป็นไงฮะ
ฮะ
อันนี้หนึ่งฮะ
อันนี้ให้พูดถึงอะไร
เอาให้ตายไปข้างฮะ
เออ
บ้านนี้เมืองนี้ฮะท่าน
อะไรบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอะไรไปกันหมดทำไมคนชื่อสุรพันธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ผมจะเข้าไปครึ่งชั่วโมงนี่ทำไมต้องมาจับตามองขนาดนี้
นี่ท่านไปนานแล้วนะ
หลายปีแล้วนะ
นี่คุณสุพรรณเรียกมา
ฮะ
แต่พี่ติ่งเลือกพี่ติ่งเลือก
ผมอะ
ตอนเป็นผู้ว่าเนี่ยพี่ติ่งเลือก
สมัยเมื่อก่อนนี่เวลาเลือกตั้งนี่หมู่บ้านผมนี่เลือก
เลือกเลยเลือก
ท่านเลยนะ
อืม
แหมพูดถึงเรื่องเลือกตั้งผู้ว่าอะไรนี่มันคันปาก เดี๋ยวโดนตัดทั้งยวง
เอาอีก เอาอีก
แล้วมันโมโหตรงไหนรู้ไหมวันนี้เจอไงเจอ Facebook อ่านใน news feed อ่านใน status ของเพื่อนๆ
ครับ
ไอ้คนที่เลือกมาเป็นไงล่ะน้ำท่วม
เออใช่
อ่า
มานั่งคิดไง ไอ้ที่เลือกเนี่ยไม่ใช่ว่าชอบหรือมันเก่งหรอก
เออ
อาการอีกทีมนึง
มันไม่มีอะไรกันอีกที
อาการอีกทีมนึงไม่อยากให้อีกพรรคนึงได้
เอาไหมผมว่าอีกทีมลงมาก็เละถาฝนมันตกขนาดเนี้ย
นะ ก็เละเหมือน้กัน ท่านนายกบอกหนักแผ่นดิน แล้วพูดตรงไง
เออ
หนักแผ่นดิน
ใช่
ถ้าทำให้แผ่นดินมันสูงขึ้นน้ำก็ไม่ท่วม
ถูกต้อง
แก้ปัญหาดีนะ
ใช่ครับ
อืม
คนหนักแผ่นดินมันเยอะใช่ไหม
แต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสนะเรื่องแบบเนี้ยเพราะมัน
เรื่องอะไรพี่น้ำท่วมเหรอ
อยู่กับรถติดน้ำท่วมมาตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะ
ธรรมดานะมันแก้ไม่ได้
มันก็ท่วมมาตั้งแต่ สมัยก่อนแถวรามแถวเพชรบุรีนี่ท่วมแบบพายเรือนะคุณกุย
เออ ใช่ไง
อืม
ฮะ
ที่มันท่วมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคือเอาแน่ๆเลยอันดับแรกเลยพื้นที่มันต่ำจริง
ท่วมมาตลอด ครับ
ถูก
คือมันต่ำกว่าน้ำทะเลแล้วไงคุณกุยเหมือนฮอลแลนด์ตอน
เออ
มันก็ระบายลำบากใช่ไหม
เนี้ย แล้วก็ หนึ่งพอน้ำทะเลมันต่ำแล้วคุณกุยบอกระบายลำบากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คูคลองมันก็ตื้นเขินหมดแล้วมันตันไป
ตันอีก ใช่
เออ
หมดแล้วมันเน่า
ตื้นเขิน
แทบแล้วมันแทบจะ
ไปหมดแล้ว
ขยะอีก
ไม่มีแล้วมันไปเป็นหมู่บ้านหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่มีเออ
ใช่ขวางทางน้ำอีกขยะไปอุดตันอีก
ใช่ไหม
น้ำมันก็ไม่รู้จะไปทางไหนมันก็ท่วมเลย
คือให้มีโคตรอุโมงค์ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ดูแล้ว
มันตื้นคูคลอง แต่เมื่อก่อนเนี่ยแบบบ้านเรามันคลองเยอะเดี๋ยวนี้มันก็ใช่ไหมมันก็ตื้นหมดแล้ว
ใช่ไง
ก็กลายเป็น
ก็พี่ไปดูไอ้ตรงตะแกรงระบายน้ำอ่ะ
อืม
มีแต่ขยะ
มันมีแต่ถุงพลาสติกมีอะไรพวกนี้มาขวางมันจะไประบายได้ไงใช่ไหม
มีแต่ขยะนะ
มันก็เริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยแหละนะ
อ่ะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ฮะนี่บทสองเบรกแล้วเหรอพี่
<laughs> ช่วงหน้าคุยกันต่อ
ยังไม่ได้คุยเรื่องพี่จอมเลยนะ
ไม่ต้องคุยหรอก
เหรอไม่เอาเหรอโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงสุดท้ายครับ